นุกซี่แฟนปูแบล็คเฮดแทบทรุดบ้านพักย่านนวมินทร์น้ำท่วมหนักหลังฝนตกเมื่อตอนตี 5นุกซี่แฟนสาวของปูแบล็คเฮดเผยภาพบ้านน้ำท่วมหนักมากหลังฝนตกเมื่อช่วงตี 5พิกัดกทมย่านนวมินทร์แทบทรุดเลยจริงๆนุกซี่อัญพัฒน์แฟนสาวของร็อกเกอร์ปูแบล็คเฮดได้เผยภาพของบ้านในบ้านย่านนวมินทร์กำลังถูกน้ำท่วมอย่างหนักหลังฝนตกเมื่อช่วงเวลาประมาณตี 5ของวันนี้โดยสภาพบ้านนั้นน้ำท่วมสูงครึ่งหน้าแข้งเรียกว่าทุกมุมเต็มไปด้วยความเสียหายที่เธอเห็นแล้วอยากจะร้องไห้ซึ่งนุกซี่ได้เขียนบอกเล่าไว้ว่าบันทึกความทรงจำน้ำท่วมบ้านหนักมากตอนนี้คือครึ่งขาแล้วของพังไปเพียบอยากร้องไห้ไม่เคยท่วมหนักเท่านี้มาก่อนพิกัดนวมินทร์นะคะและนุกซี่ก็ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนว่าได้ขนของขึ้นที่ชั้น2ทันไหมโดยเธอบอกว่าไม่ทันแล้วค่ะตอนนี้ท่วมทั้งบ้านเข้าทุกตู้เสื้อผ้าเปียโนโซฟากรี๊ดหลายคนเห็นแล้วต่างบอกว่าหนักจริงๆพร้อมกับส่งกำลังใจให้เธอและพี่ปูกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว